สวิงไม่มีทุกคน โอเคครับโอ้ยระวังเบ็ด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  ระวังเบ็ดระวังเบ็ดระวังเบ็ดบอกตัวเอง โดนมันทุกคนโดนมัน เดี๋ยวใส่แว่นรอๆกัน ไปลูกไปลูกไปลูก
อือหือ อือหือ
โอ้โดนมันหมูทุกคน นะ มันมาเขียว ขอบน ถ้าขอบนเป็นมัน นะครับตัวนี้มันมาเขียวนี่ เห็นไหมเธอ
อืม
นะมันมาเขียว มี5 โลแน่นอนตัวนี้ เดี๋ยวนะจับไปก่อน5 บวกทุกคน สวยงามดูคีบ ทุกคนเป็นหัวเหยื่อเหม็นบูดนะที่ผมผสมเมื่อเช้านะหัวเหยื่อ1 ถุงต่อลำ1 กิโลนะตัวนี้ครับทุกคน เกี่ยวตะขอบนด้วย มันหมักเขียวนะครับตะขอล่างเม็ดโฟม นี่ ตัวนี้ สวยงาม มาแล้วอีซก เหมือนเดิมชุดเดิม ตะขอบนมันหมักเขียวนะครับทุกคนตัวนี้นะ ตัวนี้เลย ส่วนตะขอล่างเป็นเม็ดโฟมโอเค มันหมูก็ <coughs> ประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องเกี่ยวเยอะ นะครับ มันหมักเขียว ไม่ต้องเกี่ยวเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน นิดเดียว โอเค มาประมาณนี้ทุกคนมันหมักเขียว นะผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ หัวเหยื่อ1 ต่อ 1นะ หัวเหยื่อ1 ถุงตัวนี้300 กรัมนะครับทุกคนต่อลำ1 กิโล นะ โอเคแล้วก็ ตะขอบนก็เป็นมันหมักเขียวนะครับทุกคนโอเคมาดูกัน ผสมง่ายๆเลย นะครับทุกคนนี่นะ ลำอ่อน1 กิโล เท่านี้นะครับใช้ง่ายนะครับทุกคนสูตรนี้ ลำอ่อน1 กิโล หัวเหยื่อ1 ถุง ตัวนี้นะ จบเลยนะครับทุกคน ตัวนี้ เท่านี้ โอเค ผสมแห้งให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่น้ำ มา วิธีใส่น้ำทุกคนไม่ต้องใส่น้ำ ทั้งหมด ให้ ไม่ต้องนวดทั้งหมดนะครับทุกคน เอาแค่ เท่าที่เราจะใช้งาน ใส่น้ำลงไปแล้วนะครับทุกคนไม่บีบนะ ถ้าบีบแบบนี้คือเละเลยนะครับ ไม่บีบให้คนแบบนี้ แบบนี้ ค่อยๆค่อยๆ เหมือนเครื่องปั่นทุกคน แบบนี้นะ เนี่ย คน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 ปั๊บแล้วก็ลองปั่นดูนะ เริ่มได้เริ่มได้ นะ โอเคถ้ามันเละเกินก็คนอีก ควักด้านล่างขึ้นมา ควักขึ้นมานะเอาให้ได้ โอเค ถือว่าใช้ได้ประมาณนี้ โอเคไปลุยกัน ด้านในเหนียวนะครับ เหนียวเลยปั้นเหนียวเหนียวเข้ามา แยกส่วนที่เหนียว บีบบีบบีบแล้วก็ หุ้มตะกร้อเลยนะครับแล้วก็เลือกส่วนที่ เป็นผงๆที่ไม่เหนียวนะหุ้มด้านนอก นะครับ แบบนี้ นะก็จะเป็นด้านในเหนียวด้านนอกจะกรอบประมาณนี้ทุกคน ตีเบ็ดลงไปก็ด้านนอกก็จะ เรียกปลาได้เร็วขึ้นนะครับ จะฟุ้งกระจาย โอเค มาดูกัน ปลา ส่วนมากนะครับยี่สกนะ ถ้าเป็นหน้าน้ำเต็มฝั่งหรือหน้าหนาวแบบนี้ จะขึ้นดี แต่จะไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับทุกคน คือถ้าเราโยนไปตรงกลางอ่างยังไงก็ไม่กินแน่นอน เพราะปลามันธรรมชาติของปลามันไม่ได้ไปหากินน้ำลึก ธรรมชาติของปลามันหากินน้ำตื้น ห่างจากฝั่งแค่ไม่เกิน5 เมตร 10 เมตรจะหากินแค่นั้นนะครับทุกคนก็ไม่ต้องโยนไกล นะใกล้ๆ น้ำลึก2 เมตร 3 เมตรไม่เกินนี้ทุกคน นะ 1 2 3โอเคถึงพื้น นะครับ1 2 3ถึงพื้นประมาณนั้น ไปดูกัน